เครื่องซักผ้ากำลังปั่น สองรอบวันนี้ นี่เครื่องอบ Come on, get up. Good boy. Hop, the gate closed. Okay. Up. One minute. Can you? No? Gavin locking. Oopsie. เข้าบ้านไม่ได้ เดี๋ยวนะจ๊ะ โยกิไปไหนไม่ได้ Come on, get inside. Come on. ในบ้าน นี่ ครัว ออกมานี่ก็เจอโยกี้ ปึ๊บ พายายทันทัวร์ รั้ว200,000ก่อนวันนี้ เดสามมุม หน้าบ้าน เตยเป็นดง นี่สามมุมเนี่ยหน้าบ้าน ยาวไปข้างหน้า ยาวไปเรื่อยๆ ตรงนี้ เอาออกยังไง นี่ ขี้เหล็ก กาแฟ สวนน้อยๆ มีแต่ต้นมะเขือ เอ๊ะหน้าบ้านก็ได้ รั้ว สองบ้าน เปิดออกข้างนอก ข้างนึงก็ ยาวไปจะถึงหลังบ้านพุ่นละ นี่ ต่อมาจากประตูก็เป็น อีกข้างนึง ยาวไปเรื่อย นี่ ตัวบ้าน นี่ก็ยาวไปเรื่อย ยาวไปยาวไปนี่เด็กกอไผ่ มันไม่ใช่ของเราซะแล้ว เนี่ยยาวไป ยาวไปเรื่อยค่ะ ที่ประมาณเกือบ2 ไร่ นี่ เครือกระทกลกได้นี่ นะยาวไป ปลูกสารพัดจะปลูก แล้วแต่ไม่ยังมันสิขึ้น ปลูกเรียบ นี่ ดอกหน้าวัวก็เพียบ เตะหัว สุดสำนีเบอร์เขตแดนก็ได้ รั้ว นี่ก็ บ้านร้าง เดหัวก็ได้ ทั้งหลังก็ทั้งข้างเป็นหัวแบบนี้ สุดแหละหลังบ้าน นี่ก็แท้งเก็บน้ำ ดอกหน้าวัวเยอะแยะ หลังบ้าน ต้นทูน ผักหวานป่า แวะมานี่กับบันไดขึ้นบ้านแล้ว บายบายค่ะคุณยาย Where you going? Rodeo? Yeehaw! What's in there? What you going to see over there?
Come on, Pat. Come on, Pat. Yeehaw!
I hope you have fun.
Okay, bye, Gavin. Bye. I'm gonna send this to my mom. Gavin, bye.
Bye.
Mac, you didn't go it. เว้นจะไปเที่ยว เปิดประตูให้เว้นก่อนนะคะ ปวดหัวนิดหน่อยนะ ยาย จ้าเดี๋ยวจ้า ไปแล้ว ไปวังๆแล้วกะเว้น วันนี้วันอาทิตย์ที่ 20 กะเว้นไปแล้ว เราก็อยู่บ้านซักผ้า ขึ้นไปกินข้าวปุ้นต่อ เทสแม็ก แม็กถูกขังไว้บนรถ นี่แหละ กิจวัตรประจำวันนี้ ซักผ้า เดี๋ยวขึ้นไปหาอะไรกินนะคะ คุณยายทัน นี่ไงรั้ว ดูไว้ อยู่ฮาวาย แพงทุกสิ่งอันนะคะ สวัสดีค่ะ